โอเคซื้อดีอยู่นี่น้องตามด้วยนะ ตัว ด้วยฐานเสื้อนะ เสื้อสีแดงนะ
พี่ซื้อผสมทุกอัน
สีแดงๆเนี่ย ข้างหลัง
ซื้อตั้งใจสุดๆ
โอ้โห ใหญ่นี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 ่
เหนื่อยแล้ว ดูป๊าป๊าตั้งใจกว่า
แล้วก็อะไรอ่ะเสื้อก็แดง
เจ้าหญิงนี่ <laughs> เจ้าหญิงตัวนี้นี่ตายแล้วมั้ง <laughs> เละ เละขนาดนี้อ่ะ <laughs>
เอา เขียว
อือหือสีเขียว
สีดำ
สีเขียวนู่นไง
มา
จ่ายมานี่เนอะ ใช้จ่ายมานี่นะมา
พี่ข้างล่างนี้ไม่ต้องทาหรอกข้างล่างนี้ไม่ต้องทาทาแค่ข้างๆนี้ก็พอแล้ว
สายสะพายสีอะไรดี สีนี้ นะ โอเค โอ้ยทาสีไรโน่เฮียไอ้เหี้ย เจ้า
<laughs> ซื้อตั้งใจสุดๆ ซื้อทำสวยที่สุดเลย ไหนดูสิ โอ้ เจ้าหญิง มีสีเขียวสีน้ำเงิน มีผมสีแดงด้วย ตั้งใจมาก
ใหญ่นี่นี่สวยๆแล้ว สวยๆแล้ว
ดำ
อือหือ
สีดำ
จ้าอูขี้มูกออกแล้ว เดี๋ยวเช็ดมูกก่อน
เอา อันนั้นก็ปล่อยมันไปแล้ว เลยนะ
ซื้อนะฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้
<laughs>
ได้เลยได้เลยสวยๆ
ซื้อ ฮาโลวีนเนาะ เออ ฮาโลวีนแน่ <laughs>
เจ้าหญิงเป็นฮาโลวีนเนี่ย
เจ้าหญิงฮาโลวีนเนาะ เจ้าหญิงฮาโลวีนโอเค
เจ้าหญิงฮาโลวีนทาหน้าแดงๆปากแดงๆนะ
นี่น้องจ้านะโอ้
ทีนี้
ตั้งใจสุดสุดเดี๋ยวเลย อ้าว <laughs> อ้าว <laughs> ไปดูกระต่ายดูกระต่ายป๊าป๊านะ
ทำสวยๆนะ สวยยัง
ขำแห้ง
เออ
ใหญ่เขาก็ก่อแม่มาหรอ
ใจนี่ดอกไม้นี่ดอกไม้นี่ดอกใจดอกไม้ ใจใจใจ นี่ดอกไม้ ไปละ ไปละ เออทำป่าสวยๆนะ
ว้าว มันไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอ โอเค
แน่นอน แม่
หืม จ้ะ ก็สีจะรักเฮาด้วยรู้ว่าหรอ <laughs> สีก็ยอเฮาด้วย ก็อีตัวอีสีซื่อ
มาแต่งด้วย
หนู
ทำให้แดงหมดแล้วค่อยแต่งสี
ได้เหรอ
ได้